สวัสดีครับพี่น้องครับอ่านี่ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างมั่นที่ได้รับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับถูกช่วงถูกจังหวะนะครับผมและก็ได้รับอยู่ตลอดหลังจากนะครับอายุมันนะครับสามเดือนครึ่งขึ้นไปนะครับสามเดือนครึ่งขึ้นไปนะครับอ่าที่เขาฉีดเขาให้ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าฮอร์โมนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับได้รับโพแทสเซียมนะครับหัวมันนะครับหัวมันจะดกนะครับหัวมันจะดก หัวมันก็จะออกดีนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์อีเหลียงนะครับอีเหลียงหน่อยนะครับหัวมันนี่ถ้ามันเฮาใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับถูกช่วงถูกจังหวะนะครับหัวมันจะดีนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นออกนะครับนี่ก็คือหัวมันอีเหลียงหน่อยนะครับผมออกเต็มลำนะครับออกเต็มเบิดนะครับถูกฟังเนี่ยครับเป็นลักษณะนี้เนี่ยครับเป็นสิบกว่าหัวขึ้นนะครับผมสิบกว่าหัวขึ้นน้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงในช่วงจังหวะสามเดือนครึ่งนะครับสามเดือนครึ่งนะครับเฮาต้องใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ระเบิดหัวมันนะครับในช่วงนั้นนะครับมันเฮานี่ต้องการนะครับต้องการโพแทสเซียมสูงนะครับเพื่อนะครับไปบำรุงหัวนะครับสร้างแป้งสร้างหัวขึ้นมานะครับผมอ่าเฮาก็ฉีดเอานะครับในช่วงที่มันอ่าถือช่วงแรงนะครับถือช่วงแรงเฮาก็ฉีดนะครับอ่าเป็นในรูปแบบของเหลวเป็นปุ๋ยน้ำฉีดใส่น้ำเงานะครับน้ำเงาน้ำเงาน้ำข้นต้นเนี่ยแหละนะครับผมฉีดเข้าไปนะครับอยู่เป็นประจำนะครับให้ฉีดให้เพิ่นกินเป็นประจำนะครับหัวมันจะดกนะครับใหญ่สม่ำเสมอกันนะครับหัวมันดกใหญ่สม่ำเสมอกันที่เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าถ้าเพิ่นได้รับปุ๋ยได้รับสารอาหารโพแทสเซียมนะครับหรือว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ในช่วงหน้าแล้งนะครับเฮาใส่ปุ๋ยเฮาบ่สามารถจะใส่ปุ๋ยเม็ดได้นะครับแต่ว่าเฮากะเอาเป็นปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดเอาหรือว่าเป็นฮอร์โมนนะครับเกี่ยวกับระเบิดหัวมันนะครับที่เพิ่นเฮ็ดสกัดออกมานะครับในรูปแบบของเหลวมาขายแล้วก็เฮาก็เอามาละลายน้ำฉีดได้นะครับฉีดใส่น้ำข้นเงาได้นะครับพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยคือการที่เพิ่นได้รับอยู่เป็นประจำนะครับหรือว่าเพิ่นได้รับเพียงพอนะครับหัวมันก็สิใหญ่หิดกนะครับน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นหาเทศนะครับผมลงมือทำเลยนะครับบ่ต้องไปคิดหยังหลายนะครับเบิ่งในคลิปเฮาก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับผมในช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการใส่ก็คือสามเดือนครึ่งนะครับสามเดือนครึ่งเพื่อระเบิดหัวมันนะครับผมอายุเพิ่นนี่ก็ได้แล้วนะครับได้เต็มที่แล้วคือสามเดือนครึ่งนะครับสามารถฉีดได้นะครับผมสามารถฉีดได้สามารถใส่ได้คือกันนะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังจะเฮ็ด นะครับมือใหม่ที่กำลังจะปลูกปลูกเลยครับผมเพราะว่าเฮา เบิ่งในคลิป นะครับเบิ่งในคลิปก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ การปลูกมันนี่บ่ยากนะครับแต่ว่าการดูแลรักษาหรือการบำรุงนี่แหละครับเพื่อเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเพื่อว่าเราจะได้ผลผลิตสูงๆนะครับอัตราส่วนต่อไร่ต้องให้มันได้สูงๆ กับการใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยถูกช่วงถูกจังหวะนะครับผม บำรุง ในช่วงสามเดือนครึ่งต้องบำรุงนะครับบำรุง หัวบำรุงหัวก็คือให้ เฮ็ดจังไดให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารในอ่าโพแทสเซียมนะครับเพื่อไปบำรุงกระตุ้นระเบิดหัวมันนะครับเพื่อขยายตัวให้หัวมันใหญ่นะครับให้มันดกนะครับ ขั้นตอนที่ผมบอกก็คือ อ่า ช่วงสามเดือนครึ่งนี่นะครับ ใส่ในรูปแบบของเหลว ฉีดปุ๋ยน้ำเอา เพราะว่า ช่วงมันแรงถือช่วงมันแรงเขาก็บ่สามารถจะใส่ปุ๋ยเม็ดได้นะครับพี่น้องเขาก็บ่สามารถจะเอามาหยอดได้แต่ว่านะครับถ้าเขาใส่ในรูปแบบของเหลวนี่มันสิง่ายนะครับ มันสิเร็วในการใส่ฉีด ลงน้ำโค่นเงาโค่นต้นได้เลยนะครับพี่น้อง หัวมันก็สิดกนะครับหัวมันสิดกขี้ใหญ่นะครับอ่าเพิ่นสิสร้างแป้งสร้างหัวเพิ่นก็น้ำหนักก็จะดีนะครับน้ำหนักก็จะดี ตามตัวอย่างที่ทายแหละครับผม อันดับแรกก็เร่งต้นเร่งใบขึ้นมาสักก่อนนะครับหลังจากเร่งต้นเร่งใบแล้วให้เพิ่นได้ที่ของเพิ่นแล้วนะครับหัวเพิ่นสิออกหลังจากสามเดือนครึ่งไปแล้ว สองเดือนกว่าๆก็เริ่มมีหัวแล้วนะครับเพิ่นก็สิ ขึ้นของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นของเพิ่นไปเรื่อยๆช่วงสามเดือนนะครับไปหาหกเดือนให้บำรุง นะครับบำรุงไปเลย หรือว่า ย่าวไปเพราะว่าปกติบางคนเพิ่นก็ถอน อ่าเป็นมั่นปีสิบเดือนขึ้นไปเพิ่นก็จังถอนนะครับตามปกตินี่คือลักษณะนี้นะครับแปดเดือนเก้าเดือนก็สามารถถอนขายได้แล้วนะครับสามารถถอนขายได้แล้วถ้าเงาลักษณะนี้นะครับ สิบกิโลขึ้นนะครับ อ่า ไร่หนึ่งก็ มีอยู่แล้วนะครับห้าตันหกตันนะครับซ้ำนี่นะครับ ห้าตันหกตันมีอยู่แล้วนะครับเฮาบำรุงไปเรื่อยๆนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับอายุเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ได้แน่นอนนะครับห้าตันหกตัน อ่าเบิ่งลักษณะมันเงาหนึ่งกะสิบกิโลกรัมขึ้นนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ผลที่เฮาใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับฉีด ฉีดเป็นในรูปแบบของเหลวนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับก็ ศึกษาเบิ่งอยู่ในคลิปอ่าเบิ่งในคลิปนะครับผมก็มีหลายๆคลิปที่บอกอ่าแนะนำเกี่ยวกับช่วงระยะแรกนะครับอ่าเร่งต้นเร่งใบนะครับเร่งต้นเร่งใบเฮ็ดจังใดนะครับหรือว่าการดูแลรักษาน้ำอ่าบ่ให้หญ้าเกิดฉีดจังใดเฮ็ดจังใดนะครับศึกษาเบิ่งเบิ่งดีๆนะครับอ่ารี่เบิ่งนะครับหรือว่าเบิ่งหม่องใดบ่เข้าใจจังคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับอ่าซุมื้อนี่เฮ็ดไร่นี่เพราะว่ามันมีอ่า พวกปุ๋ยพวกยานะครับ ฉีด ดูแลรักษาง่ายก็ ตั้งแต่ก่อนนะครับสมัยก่อนที่ผ่านมานะครับเฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายในการเฮ็ดไร่แล้วก็ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ มีฮอร์โมนหลายๆตัวที่ ทางบริษัทโรงงานที่เพิ่นเฮ็ดออกมาขายจำหน่ายก็ได้ผลดีคือกันนะครับเป็นตัวระเบิดหัวมันนะครับเฮ็ดให้หัวมันเฮาใหญ่นะครับบ่แม่นมีแต่ปุ๋ยเม็ดนะครับซุมื้อนี้นะครับ เฮาก็ศึกษานะครับเบิ่งเขาไปเบิ่งหลายๆคลิปนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ พอดีสิขุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับกับหัวมันก็ออกเต็มนะครับพี่น้องนะครับอยู่ลักษณะนี้นะครับถ้าเพิ่นได้รับปุ๋ยได้รับ ธาตุอาหารครบ นะครับ ครบทั้งสามหมู่ทั้งสามอย่างแล้วก็มีธาตุอาหารรองนะครับที่เพิ่นได้ กินอยู่ตลอดนะครับหัวมันก็สิดกขี้ใหญ่นะครับน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็พามาเบิ่งตัวอย่างนะครับให้พี่น้องเบิ่งตัวอย่างในการ ได้รับ หัวมันได้รับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์อยู่เป็นประจำนะครับหัวมันก็สิใหญ่อยู่ประมาณนี้นะครับผมครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ